ปัญญาอ่อนมาก ชอบชอบ
<laughs> บางคอมเมนต์อันนี้ก็เขาอาจจะแซวเล่นเนาะแต่ก็เลยมาตอบดีกว่า บางคนก็ว่าไม่ทำการทำงาน
อ่า
นี่แหละครับงานคือการถ่ายคอนเทนต์นะครับ อ้าวผมไม่อยากเปิดเผยนะไม่อยากอวดโอ้หรืออะไรเนาะที่จริงเนาะหลายคนก็ทักมาว่ารายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ อ่ะวันที่25 มิถุนา 2567ที่จะถึงนี้ เงินจะเข้าบัญชีของบริษัทคันคายเรคคอร์ดนี่ เท่าไหร่ นะ ปิ้ง อันนี้ก็คือเงิน stream เพจนะครับ 6,185 เหรียญ นี่เห็นไหม
คูณ
อย่าเพิ่งคูณ
อ๋อ
ยังมีอีก ปิ้งอันนี้เงินจากคลิปเรียวหรือคลิปรีว พี่น้องเอิ้นว่าคลิปเรียวนั่นแหละ 6,000 เท่าไหร่นี่83 เหรียญ นะครับบวกกันไว้นะ
12,000กว่าแล้ว 12,000ยังไม่หมด
ยังไม่หมด ปิ้งอันนี้รายได้จากเงินใน YouTube ที่ผมลงเพลงลงอะไรไปนะครับ 1,000 เท่าไหร่975 เหรียญหรือเปล่านี่ นะครับอ้าวกดเรื่องที่เครื่องคิดเลขรวมกัน
เครื่องคิดเลขรวมกัน
6,000 กว่าบวก 6,000 กว่าบวก 1,900
อ่า
แล้วไปคูณ35ดูให้ผมหน่อยครับ
ได้คำตอบมาเม้น
ปิ้งใครคิดได้เท่าไหร่เม้นบอกหน่อยว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่แต่ได้นะ ยังมีอีก คุณเสียภาษีไหม เดี๋ยวใส่ให้ดูฟึบ
เออ
ภาษีต่อเดือนที่ประธานจ่าย นะครับผมทำไม่ถูกต้อง นะครับที่จริงก็ไม่ได้อยากมาอวดแล้วนะ
อ่า
ครับก็ทำเงียบๆไปนี่แหละพี่น้อง แต่ ยังไม่หมดนะ ฟับ ได้เงินมาอย่าลืมสังคม
อ่าถูก
อย่าลืมคนใกล้ตัวดูแลท่านพ่อแม่ญาติพี่น้อง และดูแลผู้ที่กำลังลำบาก ช่วยเหลือสังคมนี่สังคม
เครื่อง
ผู้ป่วยติดเตียงนะครับไปเล่นกีฬาบริจาคครั้งละ 3,000 นะครับทุกเดือนเดือนทำมาเป็นเวลา1
อ่า
ปีนะครับช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงที่อำเภอบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมนะครับบางที การทำดีก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกใครนะครับติดทองหลังพระบ้างก็ดีแต่ในเมื่อคุณพี่ไม่เห็นผมก็ยกขึ้นมาให้ดูว่านี่แหละครับ
ใช่ครับ อ่า
ก็ขอบพระคุณ FC เนาะ
ใช่ครับ
รายได้เหล่านี้จะไม่มีจะไม่เกิดขึ้นถ้า FC ไม่กดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญถ้าจะเมตตาให้ดูผ่านช่องจริงเท่านั้น
อ่าช่องจริง
ผู้ติดตาม 1,600,000 คนใส่เสื้อสีดำในโลโก้นี่
ใช่โลโก้
โปรไฟล์ จิ้มเข้าไปดูโปรไฟล์ก่อนนะครับถ้าผู้ติดตาม 1,600,000 ขึ้นไป คือช่องจริง
ถ้าน้อยกว่านี้คือไม่ใช่
น้อยกว่านี้ช่องปลอมเลยทันที
อ่า
และมีอีกช่องหนึ่งคือช่องคันคายนี่เป็นช่องของทีมงานบริษัท ประธานก็จะผูกอยู่ช่องสองช่องนี้แหละครับ นอกนั้นปลอมล้วนๆก็ประมาณนี้เนาะและก็ขอให้กำลังใจผู้ที่กำลัง อยากเป็นอินฟลูหรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่า TikToker อะไรก็ตามนะครับ ที่กำลังทำคลิปอยู่ ก็ให้สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ ผมไม่หวงนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ยจะต้องเป็นของเราคนเดียวนะหาเงิน
ใช่ครับ
ใครก็หาได้ บางคนอิจฉาเอ้ยจะไปแย่งอะไรเขาเดี๋ยวเขาจะมาแย่งอาชีพ ไม่กลัวครับ ถ้าเรามีของดีในตัวอยู่แล้ว
ใช่ประธานบอกหมดครับ
ครับ
ไม่มีกั๊กนะครับ
นี่ก็มานะครับนี่มาเรียนรู้
มาครับ
จะเอาจนกว่าเปิดรายได้นะครับถึงจะกลับมาจากระยองนะครับ
ใช่ครับ
นี่ จะดันจนกว่าจะเปิดรายได้นะครับ ติดตามที่เดียวเกิบโบนะครับ อันนี้ก็สู้ชีวิต
สู้ครับ
เลี้ยงเมียเลี้ยงลูก
ครับ เลี้ยงลูก
เลี้ยงกับครอบครัว
ครอบครัวครับ
พ่อแม่พี่น้องด้วย
ใช่ครับ
ครับ เป็นกำลังแรงใจให้คนสู้ชีวิตครับ ตอบเลยนะคุณพี่เนาะ แกก็อาจจะเม้นแซวเล่นแหละบางที แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าแกแซวเล่นหรือแกมหยอกหรือว่าแกมจริง
เพราะเมื่อวานก็มีเม้นหนึ่งเนาะ เราไม่ได้ตอบโต้อะไร
ไม่เป็นไรครับ สำบายดี